จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเนาะจ้าของวันที่ สิบสาม มิถุนายนก็มีมาให้คือเก่า แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางช่องน้องซล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจจากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซลจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซล ชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้าขอบคุณจ้าเฮากลับมาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะจ้าเนาะสำหรับหุ้นนิเคอิที่เฮาให้ไปวันที่สิบสามมิถุนายน ก็ไปเบิ่งแนวทางรอบเช้าเนาะจ้าเฮาก็ให้เด่นแปดกับเด่นสามไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้าก็มาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันแปดวิ่งรูดก็ให้สามกับแปด ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้แปดเก้าแปดเจ็ดแปดหกแปดห้าจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้สามแปดสามเจ็ดสามหกสามห้าจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางรอบเช้าไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าสำหรับรอบบ่ายเฮาก็ให้เด่นสามกับเด่นเก้าไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสามวิ่งรูดก็ให้เก้ากับสามไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้สามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายหรือง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดเนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่สิบสามมิถุนายนกันไปแล้วเนาะจ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใดเพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า